คุณรู้หรือไม่ ใต้เทือก Appalachians มี HotBlob ขนาดยักษ์ที่กำลังเคลื่อนแบบช้าแต่นิ่ง นักวิทยาศาสตร์ค้นพบ Northern Appalachian Anomaly มวลหินร้อนขนาดใหญ่ ลึกใต้พื้นประมาณ สองร้อย กิโลเมตร และมีขนาดกว้างถึง สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ใต้รัฐนิวแฮมป์เชียร์และนิวอิงแลนด์ เอ็น เอ เอ เกิดขึ้นเมื่อราว แปดสิบ ล้านปีก่อน ขณะที่กรีนแลนด์แยกตัวออกจากทวีปอเมริกาเหนือ กระบวนการนี้ทำให้หินร้อนใต้พื้นโลกเคลื่อนขึ้นมา เรียกว่า Mantle Wave หรือคลื่นแมกมาพัดลึกในเปลือกโลก มวลดังกล่าวกำลังเคลื่อนตัวไปทางตะวันตกเฉียงใต้ ด้วยความเร็วเพียงประมาณ สิบสองถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อล้านปี ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า ล้านปี กว่าจะเคลื่อนถึงบริเวณใต้เมืองนิวยอร์กซิตี้ แม้มันจะฟังดูช้าเกินกว่าชีวิตคนทั่วไปจะรู้สึกได้ แต่ปรากฏการณ์นี้ช่วยอธิบายได้ว่าทำไมเทือก Appalachians ถึงยังสูงอยู่ ทั้งๆที่อายุเป็นร้อยล้านปีแล้ว เพราะความร้อนใต้พื้นโลกช่วยดันให้เปลือกโลกยกตัวขึ้น ถ้าคุณอยากรู้เรื่องราวของโลกใบนี้ กดติดตาม เจ็ดสิบห้า วิรู้เรื่อง